อะเครื่องบินลำนั้นจะตกไหม ตกไหม <laughs> ตกไหมไม่รู้ สวัสดีทุกคนผมน็อตนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน Medic Pacific War นะครับผมจริง ๆ แล้วเกิดคนเห็นธีมเกมเนี่ยอาจจะคิดว่ามันคือแบบเกมแนวสงครามเกมแนวทหาร ซึ่งจริงๆมันก็ใช่นะครับ แต่สิ่งที่แตกต่างคือเราไม่ใช่ทหารนะครับผมต้องถือปืนไปยิงกับเขาแต่เรารับบทบาทนะครับผมเป็นหมอเป็นแพทย์สนามนะครับช่วยเพื่อนนะครับผมที่อยู่ที่สนามรบนะครับผมให้กลับมามีชีวิตรอดนะครับแล้วก็กลับบ้านไปหาครอบครัวได้นะครับลักษณะแนวเกมก็จะประมาณนี้นะครับส่วน gameplay เป็นยังไง อันนี้ก็ยังไม่เห็นนะครับก็ลองกดไปดูพร้อมๆกันนะครับ new game เข้าไปตึง อุ้ยคมจัดบาดหูขาดเลย ใน moment ชี้เป็นชี้ตาย สิ่งที่ดีที่สุดคือสิ่งที่ต้องลงมือทำนะเดี๋ยวนั้น สิ่งที่เลวร้ายที่สุดคือการไม่ลงมือทำอะไรเลย
You know that feeling
รู้ ไหมความรู้สึกนั้นน่ะ
that something just doesn't feel right?
ความรู้สึกที่แบบว่ามันไม่ใช่อ่ะ
Like something bad is gonna happen.
เหมือนสักอย่างแย่ๆกำลังจะเกิดขึ้นอุ้ยต้องมาแปลแล้ว skill การแปลบัดซบ
This was our time of being in love with life.
มาก อ่ะฮะ สักอย่างแปล ไม่ทัน
We were young, with dreams and plans,
อ่ะฮะ พวกเรายังคงเด็ก มากๆมีทั้งความฝันมีทั้งความหวัง
thoughts about the future.
คิดแต่เรื่องอนาคต
Studied to become real soldiers.
ศึกษาที่จะเป็นทหารที่ แท้จริง
But all we really wanted to do was act.
แต่สิ่งที่เราทำทั้งหมดเป็นเพียงแค่การแสดงเท่านั้น อือฮึ
Someone once said,
เคยมีคนบอกไว้ว่า
to everything there's a season,
ทุกอย่างมันมี เวลาของมัน
and a time for every purpose under heaven.
อือฮึมีเวลาของมันจริงๆ
A time for peace,
ช่วงเวลาแห่งความสงบสุข
and a time
และช่วงเวลาแห่ง
for war.
สงคราม โอเค อย่างที่บอกนะครับ น่าจะเป็นกองทัพญี่ปุ่นนะครับกำลังจะไปคามิกาเซ่ใส่แน่เลยครับ คือผมไม่รู้ โอ้ อะไรนะยูนิคอร์น <laughs> ไม่รู้เหมือนกันยับมากๆ แล้วคือโดนถล่มใช่ไหมอ่าวเพิร์ลฮาร์เบอร์ เราเป็นหมอนะครับ ไม่มีอะไรมากมาย
Mercy.
มันไม่มีความปราณีเลย
We had to do everything we could to get ashore.
เราต้องทำทุกอย่างเพื่อช่วยเพื่อนมาให้ได้ ใช่ไหมเมื่อกี้กูแปลตกสักอย่างรีบมาก อุ๊ยแต่ว่า sound design ดี
To save wounded people,
มากเลยนะครับ เพื่อช่วยเหลือผู้คนที่บาดเจ็บ
our friends,
สหายของเรา
family.
ครอบครัวของเรา อือฮึ
They needed us.
พวกเขาต้องการเรา
They needed their heroes.
พวกเขาต้องการฮีโร่
And it was time
และนี่คือเวลาของเรา
to act as one.
ที่ต้องเป็นฮีโร่กับพวกเขา ฮ่าโคตรเท่เลย หมอก็มีหัวใจหมอก็เป็นฮีโร่นะครับ เพราะว่าฉันมาแล้วยังไงล่ะ โอ้แลกมารีบไปกันเร็ว ผมพอเข้ามาใน gameplay แล้วแห้งจัด sound ดนตรี epic ไม่มีแล้วเหรอ cutscene ยังโหด gameplay ยังแห้ง ขอดนตรี epic มีสักหน่อยไม่ได้เหรอ แล้วนั่นเจอเครื่องบินลอยฟ้า อ่ะเครื่องบินอาหารมามีอยู่ หันกลับเครื่องบินหาย อ่ะไม่เป็นไรครับแห้งก็ส่วนแห้งแต่ว่าภาพสวยครับ ท่านครับเครื่องบินพวกมันยังไงเหรอ เครื่องบินเหรออยู่บนอากาศไง เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เครื่องบินญี่ปุ่นนี่นะ มีเสียงเอฟเฟกต์โคตรง่อยเลย เมื่อกี้ความ epic คืออะไร เฮ้ย คุณเป็นอะไรหรือเปล่า เฮ้ยนี่มันแย่กว่าที่คิดอีกแล้วเนี่ย ตามฉันมา ไปดูดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้น ดนตรี epic ไม่มาเลยเหรอ วิแห้ง แห้งอย่าจัด
We have to get low here.
ภาพ lag จัด
I'll go first.
โอเค ก้มต่ำกันไว้ ฉันนำไปนะ ถ้าเกิดก้มต่ำมันยิงเราไม่โดน
There's someone injured.
เออเหมือนจะมีคนบาดเจ็บนะครับท่าน โอ้ฉันเจอคนเจ็บ
It hurts like
ให้ก็ได้ช่วยผมด้วย เจ็บชิบเป่งเลย
My bag is empty.
กระเป๋าผมตอนนี้ว่างเปล่ามากๆเลยอ่ะ พอดีของผมหล่นตอนว่ายมาฮะจริงปะเนี่ยพวก โอเคโอเค เดี๋ยวเราไปเช็คตรงถนนกัน เฮ้ยเห็นนั่นไหมรถฉุกเฉินน่ะ รอนี่นะ เดี๋ยวจะไปเช็ค อาจา จ่าตายตอนผมยังพูดไม่จบประโยคเลยจ้า เอาเป็นว่าจ่ากูล่วงไปโนอะโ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 อะอ๋อ ระบบการหลบเป็นอย่างนี้นี่เอง โอเค ก็ไม่ยากมาก เกมนี้มันยังเป็น demo Early Build นะครับ มันจะยังงงๆนิดนึงนะครับ ในนี้มีเอามือจะหยิบนะครับผมผ้าพันแผลกับน่าจะเป็นยานะครับผม สักอย่างหนึ่งมาละ โอเค สวัสดีครับจ่าจรจ่าจรสถานะตาย ตายแล้วพันหัวแบบโกรธมาก ภารกิจหลักทำการห้ามเลือดหนึ่งทับห้าอย่าเพิ่งขยับไปไหนนะโอเค พูดก็พูดง่ายสิ รู้เราต้องทำอะไร โอเค แขนข้างซ้ายเป็นแผลฉีกขาดนะครับอุ้ยบ้าจริงพวกนายดูแย่มากเลยเนี่ย นายกำลังเสียเลือดมาก แล้วก็บอกว่าข้างบนคือสถานะนะครับผมการเสียเลือดนะครับ ถ้ายิ่งแบบเออมีแผลเยอะนะครับ ก็ยิ่งเสียเลือดมาก มีสิทธิ์ตายสูงมาก โอเค ต่อไปครับสิ่งที่เรามีตอนนี้คือเหมือนจะเป็นผ้าพันแผลนะครับผมผ้าก๊อซแล้วก็เหมือนจะเป็น bandage นะครับเอาไว้พันอีกรอบหนึ่งซึ่งการห้ามเลือดก็บอกว่าให้เราใช้เจ้าตะข่ายผ้าก๊อซนะครับใช่ไหมอันนี้ไม่ค่อยแน่ใจความหมายนะครับในการอุดเข้าไปเพื่อห้ามเลือด เว้ยอะไรอะไรไม่เข้าใจอยู่ก็มีมินิเกม เอาเอานิ้วแหย่เข้าไปในแผลแล้วเพื่อห้ามเลือดต่อไปก็ต้องเอา bandage ครับผ้าพันแผลมาทำการพันรอบแขนอีกรอบอะ อยู่ๆก็มีมินิเกมตั้งตัวไม่ทันระบบเกมอะไรกันนี่ต่อไปก็ต้องทำการกด R เพื่อทำการอุ้มผู้ป่วยผู้เจ็บ ไอ้แจ็คมานี่ โอเคโอ้แล้วขาแจ็คแจ็คแจ็คขาหักมานะแจ็ครถฉุกเฉินก็วิ่งมาอุ้ยระบบเกมอะไรกันนี่ แล้วรถฉุกเฉินก็ standby พร้อมแล้วมึงนะศพจ่ากู <laughs> มึงถอยทับจ่ากูเหรอโอเค จับส่งไปที่โรงพยาบาล โอเคหลักๆคือต้องช่วยเหลือคนอะ อะโดนยิงอีกแล้ว โอเคจัดให้จัดให้จัดให้ไม่ยากไม่ยากจัดให้จัดอะ Danger Area ต้องอย่าให้รัศมีสีแดงของรถตู้ออกมาถึงข้างนอกระบบเกมอะไรกันนี่อ่าอุ้มมาก่อนแล้วกันอเล็กซ์มานี่นะอุ้มขึ้นไหล่ฉันก่อนฉันจะพานายไปหลบที่ไหนดีตรงนี้ปลอดภัยไหม สวัสดีจ้าโอ้ปลอดภัยอยู่กันหลายคนเลย
For now, we should be safe in
มึงอย่าแย่งกันพูดดิดูหน่อยสินายเป็นอะไรบ้างมีแผลที่ขานะครับเลือดไหลเท่านี้ครับโดนยิงอยู่นัดเดียว โอเคกดเข้าไปตรงนี้แล้วเกิดเข้าสีทองก็จะดีที่สุดแล้วก็ตามด้วยผ้าพันแผลแต่เรามีแค่อันเดียวครับอันสองอันก็จบแล้วนะ หนึ่งอันโอเคสองอัน
Down the street. My wife is a nurse there, and one of the bombs hit nearby.
มีโรง พยาบาลอยู่ตาม ถนนน่ะ ภรรยาฉันเป็นนางพยาบาลอยู่อ่ะได้ยินว่ามี ระเบิดนะ
Take me there, and please hurry.
พาฉันไปทีเถอะ เร็วๆหน่อย เห็นกูเป็นแกร็บเหรออาจัดไปอเล็กซ์แข็งใจเอาไว้อยู่กับผมก่อนอย่าเพิ่งเอาอะไรแข็งๆมาทิ่มหลังผมใจเย็นๆอเล็กซ์อะกระสุนมากระสุนมาไม่ยาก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 วิ่งหลบกระสุนเอาโอเคทำการลากผ่านเสาไฟ โอเคอเล็กซ์แข็งใจเอาไว้ เมื่อพ้นปุ๊บก็ทำการ carry ขึ้นไหลต่อ มาอเล็กซ์เร็วเข้ากูก็โดนยิงเจ็บเหมือนกันยังไม่รอสักนิดเลยอเล็กซ์ มาครับอย่านี่ก็ยิงจังเลย นี่ด่านฝึกสอนแน่เหรอ รอบนี้น่าจะไม่ตายนะครับตั้งใจวิ่งอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็หลบที่กล่อง อ่าแบบนี้ถูกต้องอ่าเข้าใจแล้ว อ่าอย่าซ้อนสองเชื่ออยู่ๆก็ยิงซ้อนสองโคตรเร็วเลย
Great job, Medic.
เอ้ยมาถึงแล้ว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 
Know how bad it is in the harbor?
รู้ไหมว่าเนี่ย ว่าตอนที่ที่อ่าวเนี่ยเป็น
No, sir.
ยังไงบ้างแย่แค่ไหน
I'm sorry. I just got here.
ไม่รู้ครับเพิ่งมาถึงเลยได้เวลาไปที่สนามบินโอเคแล้วก็ไปทำการรักษาคนซะพวกนั้นโดนถล่มยับมากๆเลย
Here. Sure.
โอเคได้ครับผมจัดการให้ครับมาถึงก็สั่ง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 แล้วเป็นหมอจริงไหมเนี่ยโดนพวกแบบพวกนี้มาสั่งมี side quest ที่จะมีเกอ จัดไปนะครับ โอ้โดนระเบิด ไม่น่ารอดเอาตามตรงระเบิดที่ใส่หัวแบบนั้นอันดับแรกสุดฉันรู้สึกว่าตรงนี้ไม่ปลอดภัยขอ carry ไปก่อนนะ
Can't feel my legs.
ฉันไม่รู้สึกถึง ขาตัวเอง
I got you, okay?
โอเคแหละไม่เป็นไรหรอกใจเย็นเอาไว้
Stay down. I'll take you to the hospital, okay?
เดี๋ยวจะพาไปโรงพยาบาลนะ
The doctors will fix you up.
เดี๋ยวให้หมอจัดการให้
Don't worry.
อย่าห่วงอย่าห่วงอย่าห่วง สตีฟบาย ฉันไม่รู้ฉันแค่พานายขึ้นไหลเอานั้นเองสตีฟอย่าบอกนะงั้นไม่อย่าพึ่ง drive เอานี่ driver ชื่ออย่างห้วนเลยคนขับเจ็บชะมัดสตีฟ เขามีชีวิตไหม
Calm down, partner.
ใจเย็นๆไว้ อ่ะอ่ะโอเคโอเคตอนนี้ละ
I'll check on him in a sec. Don't move.
เลือดในกำลังไหลเลือดในกำลังไหลเอาเป็นว่าฉันขอใช้นี่ก่อนแล้วกันนะในการรัดอ่ะแรงไปแรงไปไอขอโทษโอเคเลือดในไม่ไหลแล้วฉันรัดแผลไว้อย่างดี ต่อไปสตีฟสตีฟสตีฟไปไปหาเมียโอเคสตีฟสตีฟไม่อยู่สตีฟไม่อยู่แต่ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าตอนนี้นายอย่าเพิ่งคิดถึงสตีฟคิดถึงตัวเองก่อนนะเข้าใจไหมเดี๋ยวพาไปหาสตีฟนะแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวพาไปหาสตีฟนะสตีฟตรงนี้สตีฟตรงนี้ใช่เนี่ยแหละคือสตีฟเห็นสตีฟไหมสตีฟอยู่ตรงนี้ <laughs> ฉันขอโทษจะพยายามแล้วจริงๆฉันโอเค ไปดูสตีฟก่อน เขาเจ็บหนัก สตีฟ <laughs> ลุกขึ้นมาพวก สตีฟลุกขึ้นมาเกมมา save ตรงไหนอ่ะอยากรู้ว่า checkpoint อยู่ตรงไหน <laughs> ฉันอยากช่วยสตีฟหวังว่า checkpoint จะไม่ไกลนะอยากช่วยอ่ะอยากช่วยอยากช่วยอ่ะไม่หรอกสตีฟยังไม่ไปหาเมียสตีฟยังอยู่กับเราอยู่หวังว่า checkpoint จะไม่ไกลเกินไป โอ้ยเชี่ยเออต่อไประเบิดจะทิ้งลงไปที่หัว จะไม่โดนยิงเพราะฉะนั้นรักษาตรงนี้ก่อนเลยรักษาตรงนี้ก่อนเลยสตีฟฉันมาแล้วสตีฟโอ้สองข้างเลยสตีฟขาซ้ายขาขวาข้างนี้เลือดกระฉูดเลยเลือดกระฉูดเลยเพราะฉะนั้นจะต้องทำการห้ามเลือดก่อนนะเพราะเลือดในกระฉูดมากๆโอเค อ่ะค่อยๆรักษาไปอย่างนั้นแหละ ห้ามเลือดปุ๊บต่อไปยังอยู่กับฉันนะสตีฟนะสตีฟยังไหวนะผ้าก๊อซโอเคผ้าก๊อซต่อไปแย่เข้าไปแบบนี้ถูกต้องคนที่โดนไปสองข้างครับสตีฟก็ว่าทำไมตายเร็วนะครับมันเจ็บหนักโอเคต่อไปแย่เข้าไปแบบนี้ต่อไปผมว่าไอ้ driver จะยังไม่ตายนะครับต่อไปปุ๊บอพันแผลต่อไปเป็นแบบนี้นับหนึ่ง นับสองถูกต้องครับ ปั๊บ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 เรียบร้อยสตีฟนายแข็งแรงดีนะเพราะฉะนั้นอย่าพึ่งเดี๋ยวฉันมาหานายนะต่อไปนาย driver <laughs> ฉันรีบแล้วจริงๆจะต้อง Re:Zero เหรอกลับไปเริ่มใหม่เพื่อช่วยนายสองคนใช่ไหมแบบปังแล้วก็แบบอากลับมาช่วยกันอีกรอบหนึ่งสตีฟนายอย่าพูดถึง driver นะมันจะฉันรู้สึกผิดมากๆเลยอย่าพูดถึง driver นะเงียบปากไป
How's John?
จอห์นโอเค ไหม
Is he all right?
มันชื่อจอห์นเหรอ
Yeah.
ฉันไม่รู้หรือว่าจริงแล้วควรจะแบบห้ามเลือดก่อนแล้วไปหาอีกคนหนึ่ง เอาไงดีวะเนี่ย checkpoint กูตั้งไกล Re:Zero อูเฮ วองน่าจะโดนระเบิดรอบที่สาม ผมมีโดนระเบิดโอเคต่อไปเอาแล้วนะสตีฟสตีฟฉันขอทำการเอ่อห้ามเลือดสุดแสนจะกระฉูดของนายก่อนละกันโอเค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 ผ่านไปสักข้างหนึ่งก่อนน่าจะพอไหวน่าจะพอไหวน่าจะพอไหวเอาข้างหนึ่งก่อนข้างหนึ่งก่อนข้างหนึ่งก่อนโอเคสตีฟฉันเชื่อว่านายอยู่อ่าจอห์นจอห์น จอห์น สตีฟ เขายังรอดไหมเขาจะไม่รอดถ้าเกิดนายยังไม่เงียบอยู่เงียบซะอยู่เงียบซะอยู่เงียบซะอยู่นิ่งๆก่อนสตีฟอย่าเพิ่งเป็นไรไปสตีฟอย่าเพิ่งเป็นไรนายเลิกมากระเส่าใส่หูสักที เอ๊ะผ้าก๊อซหมดผ้าก๊อซหมดใช่ไหม สตีฟผ้าก๊อซหมดอุ้มนายไปส่งที่รถแค่นั้นนายก็ไม่ตายใช่ไหมอ่ะโอเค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 สิบสิบเก้าแปด เจ็ด หก สี่สาม ส่งแขกส่งแขกสตีฟส่งแขก โอเคนายอีกสองวิน่าจะตายไหมไม่รู้แต่ฉันส่งแขกแล้วโอเคมาจอนที่พอวางไหมอะจอนสตีฟหายไป <laughs> ต่อไปทำการวาง ฉันช่วยพวกเขาได้ วิจะทำได้ โอ้ โอเคฉันช่วยพวกเขาได้ช่วยพวกเขาได้ช่วยพวกเขาได้แต่ผ้าพันแผลฉันหมด เอาหายเชี่ยมันบินหนีไปแล้วทำยังไงดีครับตอนนี้ผ้าพันแผลอุปกรณ์ทุกอย่างผมหมดเกลี้ยงไปแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะแล้วจะเข้าไปยังไงช่วยคนยังไงอะของหมดอะ โอ้ย เหมือนนรกเลย นายทำอะไรอ่ะ โอ้ฉันรู้แล้วว่าคนเจ็บอยู่ตรงไหนอ่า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 ฉันช่วยนายก่อนแล้วกันตรงนี้คือปลอดภัยแล้วใช่ปะ อย่าอย่าจะยิงกูอีกเหรอที่ปลอดภัยคือตรงไหนอะตรงนี้คือปลอดภัยใช่ไหมอะ ออกมาจากพื้นที่สีแดงก็พอใช่ไหม ทำตามสัญชาตญาณ Side quest fail อ๋อโดนอ๋อโดนเครื่องบินทับเอาใครจะไปรู้เครื่องบินจะออกนึกว่าเครื่องบินจะระเบิดขับทับเพื่อนโคตรเร็วเลยจะช่วยคนยังไงอ่ะเพราะคนมันตายเยอะมากเลยอ่ะคนเจ็บอยู่ตรงไหนอ่ะ มันมีแต่คนตายหมดเลยอ่ะต้องไปหา side quest มั้ง นี่ปะ side quest ป่ะ เฮ้ยเด็กใหม่ทำไมวิ่งเหมือนคนโง่เรามานี่มาช่วยหน่อย หยิบกล่องแล้วไปส่งที่จุดพยาบาลที ยาเขาจะหมดแล้วจุดพยาบาลคือตรงไหนเอาตรงโน้นจะไม่เอาอีกหนึ่งร้อยเมตรโอ้โห ยู ไอ โอ้ยกูเจ็บโอ้ยอ่อนล้า จะรีซีโร่จริงเหรอ กล่องนี้หนักมากไม่มีเวลาให้พักแล้วต้องรีบไป ไม่เราต้องรีบไป <laughs> อย่าทำฉัน โอเคมีสติมีสมาธิครับ ง่ายนิดเดียวฉันเพียงแค่ sprint ไปให้ไวที่สุดอย่าเพิ่งรีบงั้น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 โอเคอย่าเพิ่งนะใจเย็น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 เอาออกมาจากพื้นที่ก่อนออกมาจากพื้นที่ก่อนออกมาจากพื้นที่ก่อนฉันคือแพทย์สนาม แพทย์สนามน็อตตี้ยังไงล่ะโอเคไปส่งสามคนที่ต้องรอดนะครับ โอเค side quest complete ครับช่วยได้สามคน โอเคส่งมอบส่งมอบไปช่วยอีกคนนึงก่อนอีกคนนึงตอนนี้ของในกระเป๋าผมพอช่วยเขาไหมอ่ะ มามามา มานายอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งโอ้หมดสิ้นแรงขาดใจบัดซบเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่วยได้สองช่วยได้สองครับเป็นดีที่ช่วยได้ต่อไปพระก๊อตพระก๊อตห้ามเลือดวิ่งหาคนเจ็บวิ่งหาคนเจ็บวิ่งหาคนเจ็บโอเค ตัวถล่มเละเลยครับเออเพิร์ลฮาร์เบอร์ของเรา โอ้เครื่องบินระเบิด แถวโอ้มีคนเจ็บ กำลังจะถล่มใช่ไหมอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งบึ้มอย่าพึ่งบึ้ม
Help me. I'm stuck.
ฉันติด
Can't walk. My legs are on fire.
ฉันเดินไม่ ได้ ขาฉันไอ้นี่ ไม่เป็นไรออกมาก่อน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  side quest complete ต่อไป inspect ก่อนสิ นายเป็นยังไงบ้าง โอเคครับภารกิจต่อไปตามหาจ่าเทเลอร์จ่าเทเลอร์เหรอเหมือนกับไอ้จ่าจ่าเจมทีแรกมาที่โดนยิงตายภารกิจหลักตามหาจ่าเทเลอร์จะขอช่วยเหลือพวกนี้ก่อนนะครับ take ยาแล้วไปหาจ่าเทเลอร์ต่อทุกอย่างวุ่นวายไปหมดทุกอย่างวุ่นวายไปหมด ฉันวิ่งไปแล้วจ่าครับผมมาแล้วจ่า ครับจ่าว่าไงบ้างคุยหน่อยสิเฮ้ยหนู
Hey, kid. It sucks, huh?
มันห่วยใช่ไหม ล่ะ
Those damn Japanese.
ไอ้พวกเออ ญี่ปุ่นพวกนั้นน่ะ
They know how to start a war.
ผมมันรู้ว่าควรจะเริ่มสงครามยังไงใช่ผมมันรู้แหละท่านท่านเจ็บมากครับให้ผมดูท่านหน่อยเถอะไม่ไอ้หนูป ล่อยฉันไปเถอะ
I got hit pretty bad.
ฉันโดนยิงยู่
I don't have much time left, so let's not waste it, okay?
เลยอะ เหลือเวลาไม่มากแล้ว อย่ามาเสียเวลารักษาฉันเลย
Listen to me now.
ฟังนะไอ้หนู
We need to find
นายต้องตามหาคนส่งสารเรา ทำไมอยู่ๆเสียงก็เบาเหมือนเขาจะขี่จักรยานไปทางใต้ ผมช่วยท่านได้นะครับ ไม่ นี่คือคำสั่งทิ้งฉันซะไปตามหาไอ้หมอนั่นได้ยินไหมไปเดี๋ยวนี้ ไปทางใต้เพื่อตามหาคนส่งสารที่ขี่จักรยานไป แต่ครับจ่า ลาก่อนนะครับจ่าไว้เจอกันใหม่ กูไปแล้ววิ่งไปทางใต้ใช่ไหมอะระเบิด ไม่นะจ่าเอาเอาเอา เอาอ๋อโดนซ้ำศพก็ยังลองได้เหรอรอบนี้ไม่ตายครับรอบนี้เข้มรอบนี้เข้มรอบนี้เข้มมากนี่สามหกศูนย์ ไปละไปละไปละ ว่องไวว่องไวว่องไวมากฉันต้องไปทางใต้ฉันต้องไปทางใต้นี่มันทางเหนือฉันเลี้ยวผิดวิ่งลงใต้อย่างว่องไวมาเป็นคนส่งสารอยู่ทางใต้โอเค โอ้เจอคนเจ็บฮะ คนเจ็บ เฮ้ยทำไมช้าจังเลยพวกเฮ้ย ว้าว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 อันนี้คือคนที่จ่าเทเลอร์ให้มาตามหาแน่เลยจ่าที่รักลูกน้องนะครับให้เรามาช่วยคนส่งสารคนนี้ปั่นจักรยานกลางสนามรบปั่นจักรยานนะขณะที่เราวิ่งขาเปล่าดุยๆมาเลยสุดยอดมากวิ่งไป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 ถึงแล้วเจอเปลและทำการว่าง โอเคสารที่เราจะส่งคืออะไรบอกมา ไม่มีสารเหรอ แล้วกูช่วยทำไมอ่ะ reach the port ให้ไปที่ท่าเรือไปทางท่าเรือนะครับผมไปไปไปวิ่ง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  โอเคทางเปิดแล้วครับไอ้นายนายมีอะไรจะคุยไหมอ่ะ cutscene cutscene อย่าจบ demo นั่นไงกูว่าแล้วกำลังกำลังขึ้นเลยกำลังแบบโอ้เริ่มเข้ามือฉันจะรักษาทุกคนปุ๊บจบเกม เกมเอาตามตรงเนี่ยคอนเซปต์เกมดี gameplay เข้าท่าระบบใช้ได้นะครับ ติดตรงที่ว่าตอนนี้ใน prologue หรือว่าบทนำเนี่ย balance เนี่ยค่อนข้างแบบแอบยากแต่อาจจะเขาต้องการเป็นแบบนั้นก็ได้นะครับ ต้องการให้ระบบเกมเนี่ยมันตึงมันคือชีวิตเป็นความเป็นความตายนะครับให้ยากก็เข้าใจนะครับแต่ก็ยากไปจริงๆในสำหรับบทนำนะครับในความรู้สึกแต่อย่างว่าเพื่อให้คนได้เล่นนานๆนะครับผมได้ซึมซับกับมันนะครับและบรรยากาศสงครามก็ถือวุ่นวายใช้ได้นะครับมันไม่ใช่ว่าเราต้องสามารถช่วยคนได้ทุกคนนะครับเราต้องเลือกว่าเราจะช่วยใครบ้างมีคนรอดมีคนตายนะครับลักษณะนั้นถือว่าเข้าท่าเลยครับแบบกำลังเครื่องติดแต่แล้วก็แบบตัดจบปวดใจมากเลยครับและนี่คือ Medic Pacific War นะครับผมหรือว่า แพทย์สนามน็อตนะครับทำคนตายยับยับนะครับต้องรีเกมใหม่ลุยๆนะครับอเล็กนี่จำขึ้นใจครับสตีฟกับจอนจ่าเทเลอร์จ่าเจมทั้งหมดทั้งมวลนะครับจะอยู่ในความทรงจำของเรานะครับขอขอบคุณทุกคนที่รับชมมามากๆนะครับใครดูจบแล้วชอบกันฝากกดไลค์คนละทีนะครับเกิดใครชอบอย่าลืมไปติดตามเกมนี้นะครับและเกิดเกมเต็มมาหรืออัปเดตก็อย่าลืมเอาข่าวมาบอกกันได้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีจ้า